ยายก็บอกว่า ในยายถูกเลขไหมถูกตาเนาะถูกหมดแหละ
อืมเขาบอก
ถูกหมดคนเขาว่าถูกทั้งหมดคน
เขา
มันก็จริงด้วยของมันเนาะโอ้ยหยอก
อืม จ้ะ อืม
ถูกทั้งหมดแหละ
เขามีเซนส์เนาะเขามีเซนส์นะคะ
เขารู้ได้ไงว่าถูกหมดทั้งแม่เขาทั้งยายทั้งตาเนาะ
จ้ะ สวัสดีครับกวเร็วสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยวจะไปเลย นี่นะเดี๋ยวดูไม่ได้
ไม่สนใจไม่สนใจเลยเด้อนะคะติดโทรศัพท์
สวัสดีก่อน ทายสวัสดีก่อน สวัสดีค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมนะคะหลังจากที่หวยออกไปแล้วนะคะ น้องมีเซนส์นะคะ แอดมินีไม่ได้ตามนะคะท่านผู้ชมเสียดายมากๆเลยนะคะไปเกาะติดอยู่ที่หลักกิโลนะคะ ค่ะตอนนี้ก็คุณลุงนะคะก็ได้มาที่บ้านของแอดมินีกับคุณหลานนะคะแต่ว่าคุณหลานอยู่ข้างนอก นะคะติดโทรศัพท์เล่นโทรศัพท์อยู่นะคะสวัสดีค่ะคุณลุง
สวัสดีครับ
จ้ะ เป็นยังไงบ้างเนาะนะคะน้องมีเซนส์
ก็เขาให้มาครับ
เขาเขียนให้หรือเปล่าคะคุณลุง
เขียนในดิน
เขียนในดินบ่
ครับ
โอ้งวดเมื่อกี้เขียนในดิน เพราะว่า
เขียนเมื่อวันที่30ตอนเที่ยง ตอนเที่ยง
เขียนวันที่30ตอนเที่ยงหวยออกวันที่ 31เนาะ
ใช่ใช่ตอนเที่ยง 31
เพราะว่าแอดมินีก็ไปเกาะติดที่หลักกิโลนะคะคุณลุง บอกให้มาถ่ายไปถ่ายอยู่เนาะแต่ว่าแอดมินีไม่ได้อยู่บ้าน
ไม่อยู่พาร้านมาแหละว่าจะให้ถ่ายทำนะ
มา อ๋อ
ให้ถ่ายแต่เอ๊ะน้องเขาไปไหนเนาะไม่มาตั้งแต่น่าจะติดงาน ก็เลยกลับคืนพอวันที่30ก็หวยออกลุงตามตัดหน้าตัดหลังเอา11เป๊ะ
อืม อืม บ่
ถูก60 บาท
โอ้เขาเขียนให้
เขียนให้550115
550115
ครับ
เขาเขียนให้6ตัวบ่ลุง
6ตัว
เขียนในดินเลยบ่
ในดินยายอะไร คุณปู่คุณยายเห็นหมดแหละ
คุณปู่คุณย่าเขาก็มา
เขาเห็นหมดจนเขาวิ่งไปหาลอตเตอรี่แต่มันไม่มีอ่ะ6ตัว
อืม
แต่ไม่ทราบว่าเขาซื้อตัดหน้าตัดหลังเอาหรือเปล่าแต่ลุงเห็นอย่างนี้นะ ตัดหน้าตัดหลังเอา
ลุงได้11
11
อืม ได้เท่าไหร่นะ
60 บาท
โอ้
ได้ 11 60 บาทถูกทั้งยายทั้ง
60 บาท ทั้งหมดเลย
แม่เขาหมดอ่ะ
ถูกหมดบ้านเลย
ในบ้านครอบครัวมี3คนผู้หลักผู้ใหญ่ก็ซื้อถูก
โอ้ นี่เนาะที่เขาเขียนให้เนาะ
นี่แหละนี่ตัวนี้แหละโอ้แม่นมาก
550115บอกแล้วนะคะที่
เขียนในดินเขาเอาไม้เขียนนะ
แอดมินี
มันก็ชัดนะเขาเขียนชัดนะดูออกหมดนะ
ตอนแอดมินีบอกว่า บอกชัดมากเลยในดิน
ชัดมากในดินนะ
ตอนแรกแอดมินีก็บอกว่าเดี๋ยวถ้าเขาเขียนให้วันไหนเดี๋ยวแอดมินจะตาม พอดีนะคะพี่ๆทีมงานนะคะมาที่หลักกิโล แอดมินก็เลยต้องไปนะคะ ที่หลักกิโลนะคะ ไปเกาะติดนะคะศาลตาเซตาจันยายมี ก็เลยพลาดไปเลยนะคะ กับน้องมีเซนส์ รอที่เขาจะเขียนตัวเลขให้นะลุงเนาะ
ครับ
ค่ะเขา
เพราะว่าเขาส่วนมากเขาจะเขียนตอนหวยจะออกอ่ะเลขจะออกอ่ะเขาชอบแบบนั้นแหละ
แต่งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ช้ามากเลยเนาะ
ช้า
ค่ะเขียนให้วันที่30เวลาไหนเนาะลุง
ตอนเที่ยง
ประมาณเที่ยงบ่โอ้
น่าจะเที่ยงกว่าๆนิดๆแหละเที่ยง20-30 นาทีประมาณนี้แหละ
บ่โอ้
จนคุณปู่คุณย่ายายเขาเห็นน่ะเห็นเขาเขียน 6ตัวเขา
อืม
ขับรถไป แต่มันไม่ได้
อื
ก็เลย
ม
ลุงก็หันมาซื้อใต้ดินแทน
บ่
ตัดหน้าตัดล่างเอาซื้อหมดนั่นแหละ
โอ้ ซื้อทุกตัวเลยนะ
550ก็ซื้อ055ก็ซื้อ 115ก็ซื้อ
อ๋อ ซื้อทุกตัวเลย
ครับ511ก็ซื้อแต่มาตัด2ตัวมันก็เลยได้
ได้11 อ๋อออกเบิ้ลล่างเนาะ
ได้11 ล้าน บนล่าง
11นะคะ
มันก็เขาก็แม่นของเขานะ
โอ้แม่น6งวดติดแล้วนะเนี่ย เพียงแต่ว่าแอดเนียพลาดไปไม่ได้ไปตามนะคะเพราะว่า พี่ๆทีมงานมาก็เลยต้องไปนะคะ จะกลับมาก็อีกก็ไม่ได้ ต้องอยู่ที่นู่นเลยนะคะ 2 วันนะคะ
ลุงก็ชวน หลานมาแหละแต่ว่าไม่เจอนะพอดีเอ๊ะ
จ้า
ยายน่าจะติดธุระ ไม่มาแล้วนั่น
คิดอยู่ว่าน้อง จะเขียนให้นี่แหละแต่ไม่รู้เวลาไหนวันไหนแค่นั้นเองแต่ว่ามันได้ไปแล้วนะมันใกล้พอสมควร
เอ๊ะมันเขียนตอนเที่ยงมันยังไงวะ
จะกลับมา ก็ไม่ได้ แล้วเบอร์โทรลุงก็ไม่มีอีกไม่มีเบอร์โทรลุงเลย
ลุงก็อยู่ในสวนสัญญาณอะไรก็ไม่มีอยู่ดูแลแต่สวน
เนาะ ใช่อยู่ในสวนด้วยเนาะมันไม่มีสัญญาณด้วยเหรอพูดถึงว่า เบอร์โทรน้องก็ไม่ได้เอาไว้ให้ลุงเนาะ
ลุงก็ทราบตอนเย็นแล้วนะประมาณ5 โมงเพราะว่าลุงไปรับจ้างเขาดูแลทุเรียนที่ขนาดมอนนะ
อืม
กลับมาแล้วยายก็บอก
อืม
ยายเอ็นพิวแหละบอกว่าตานี่เลขที่เอ็นพิวเขียนตาไปชะโงกดูอะไรวะมันเขียน6ตัว
เขียนในดิน
ในดิน
เขียนลงดินเลย
ก็เลยตอนเช้าลุง เขียนไว้เลยตอนเช้าเขียนเขียนเขียนแล้วก็ ใส่หัว แล้วก็ออกถูก
อืม
<coughs> ซื้อเลยแหละ
อันนี้เขาบอกหรือยังคะลุงต่องวดเนี่ยบอกยัง
ยัง
ยังบ่
ครับ
แต่งวดที่ผ่านมาเขาบอกว่า08 09 แล้วก็ 10นะคะแนวทาง
08 09 10 มันพลาดนิดเดียว10ทำให้เบิ้ลก็มันก็ถูกกับตัวนี้เนาะ
ใช่ เนาะ ผิดตัวเดียวเองให้รอบแรกเนาะ
มันผิดตัวเดียว รอบแรก
เพราะว่ารอที่ให้ว่าเขาจะเขียนให้เขายังไม่เขียนเขามาเขียนหวยใกล้จะออกเนาะ
ให้4ประตูรวมทั้งตัวนี้เนาะ
ค่ะ
ตอนนี้มี6ตัวนะ
ใช่งวดนี้เขาให้6 ตัว
ตัว 6 ตัวนี่550115
อ๋อ
เขียนชัดมากในดินอ่ะ
จ้ะ
ไม่งั้นซื้อไม่ถูกหรอกถ้าเขียนไม่ชัดอ่ะ
จ้ะ
คนก็ถูกหลายคนอยู่นะบางคนเขาดู
บ่ อ๋อเขาดู
11ก็ถูก 3-4 คนมั้งในขยอง
บ่ โอ
พว้กยายเนี่ยอะไรก็ถูกยายซอยก็ถูกร้อยคูณร้อยยายซอย
บ่ ไอ้115เนี่ยมันออกไปแล้วเมื่อกี้นี่11มันเหลือตัวนี้น่ะลุงเนี่ย
เหลือ 550เบิ้ล
เบิ้ล 550
มันไม่แน่นะมันจะออกงวดต่อไปอ่ะ
ใช่ เนาะ
เราต้องติดตาม
อันนี้เขาติดเล่นโทรศัพท์อยู่เนาะเขาไม่มาให้ถ่ายเด้อนะคะท่านผู้ชม
ใช่
<chuckles> เขาไม่มา
งวดที่ออก72เนี่ยเขาก็เขียน011ให้เนาะที่
จ้ะ
กระท่อมอ่ะมันก็มาถูกกับตัวนี้อีก
ใช่ ใช่เพิ่งมาออกเนาะ
เพิ่งมาออก
ค่ะ
แล้วเขาก็ให้เพิ่มอีกงวดนี้
จ้ะ
มันก็แต่เขามันก็011เหมือนกันเนี่ย
เออใช่เนาะนี่ๆๆๆๆ
ดูว่าเขาเขียนเหมือนตัวที่เขาเขียนในกระท่อมอ่ะ
จ้ะ
011เหมือนกันแต่มันมี5มันมี 6ตัวเนาะ
อืม เขาให้ 10เนาะเขาให้10
ที่นู่น
08 09ไม่ ที่ผ่านมานะแต่
ที่ผ่านมา
เขามาเขียน6ตัวก็มี0มี1เหมือนเดิม เนี่ยมันยังติดอยู่เนาะลุงเนาะ
มันยังติดอยู่
ยังติดอยู่
งวดก่อนเขาเขียนให้011เนาะมาถูกเป๊ะ
จ้ะ
แล้วเขามาเขียนอีก
มันออกย้อนหลัง มันออกย้อนหลังด้วย
ย้อนหลังอีกเขาก็ติดตามให้อีกนั่นนี่
อืม
เนาะไม่งั้นซื้อไม่ถูก
จ้ะ ใช่ค่ะ อันนี้เขายังไม่บอกเนาะ
อย่าง เราต้องเฝ้าดูต่อไป
อืม
ถ้าไม่บอกกับตา อาจจะบอกกับยายอย่างนี้นะ
อืม
เขาจะชอบเขียน
แต่ส่วนมากก็จะบอกกับตาเนาะแต่งวดเมื่อกี้บอกกับคุณยาย
กับตา ว่าตาไม่ได้อยู่กระท่อม ตาไปรับจ้าง
เขามาเขียนให้ที่ไหนลุงเนี่ย
ฮะ
เขาเขียนให้ที่ไหนที่กระท่อมที่ไหน
ที่บ้าน
เอาที่บ้านเลย
ถ้าไปอยู่กับตาอยู่ที่กระท่อมน่าจะเขียนให้ตาเลย
อืม
แต่ตาไปรับจ้างดูแลสวนทุเรียนที่ขนานมอนกลับมาประมาณ4
อืม
โมงกว่า พอดีวันที่30ตอนเที่ยงเขาก็เขียนให้ยายเขานะยายคุณปู่คุณย่าเขามานะ
อืม ค่ะ
จากกรุงเทพ
อืม
ปู่ยายเขาว่าคุณย่านี่เดี๋ยวปู่จะเขียนเลข เขาก็จับไม้มาเขียนเขียนเขียนยาวไป
อืม
ก็เขาไปดูทั้งหมดอะไรยาย
เขาบอกว่า
กับคุณปู่
เขาบอกว่าคุณย่าเดี๋ยวแอนฟิวจะเขียนเลขให้ประมาณนี้โอ้ย่ามาจากกรุงเทพเนาะ
นั่นแหละนั่นแหละ นั่น
มาหาหลาน
เขาก็ไปดู ปุ๊บเขาจับร้านเขาขึ้นรถเลยไปหาก่อน <laughs> ไปหาซื้อลอตเตอรี่แต่มันไม่มี
อืมไปหาซื้อก่อน
ไปวัดภูสวงก็ไม่ได้ไปสังขะก็ไม่ได้ไปชงจอมก็ไม่มี
อืม ถ้าลงอย่างอื่นก็ได้อยู่มั้ง เนาะ ได้อยู่ถ้าลงอย่างอื่น
มันไม่จะใต้ดินแหละ
ค่ะ
ใต้ดินเนี่ยถูกถ้าเรารู้จักซื้อตัดหน้าตัดหลัง
โอ
เนี่ยงวด้นี่มันก็ไม่แน่นะนี่
550เนาะ
เลขหน้า
ต้องรอเขาเพราะว่าเซนส์เขาบอกเขาในตัวเขาประมาณนี้เนาะลุงเนาะ
ครับ
แล้วแต่เขาจะเขียนให้บังคับไม่ได้เด้อนะคะ
นั่นแหละ ไม่ได้
เวลาไหนวันไหนนะคะก็ต้องรอรออย่างเดียวรอดูว่าเขาจะเขียนให้วันไหน แต่ว่าแอดมินีก็มันจำเป็นที่จะต้องไปที่หลักกิโลนะคะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าทีมงานมาก็เลยต้องไป
ครับ
เกาะติดประมาณ2 วัน ไปนอนอยู่ที่นู่นนะคะคุณลุง
ครับ
ก็เลยพลาดไปกับน้องมีเซนเนาะแต่ว่า
ครับคุณปู่ <coughs> คุณย่าเขาบอกว่าเอ๊ะเลขจะออกอะไรเนาะเขาว่าจะซื้อเลขอะไรดีเนาะ ยายเดี๋ยวเอ็นฟิวจะเขียนเลขให้
อืม
นั่นแหละ
ก็พูดอย่างนี้เลย อันนี้คุณยายพูดให้ฟัง
เขาก็ทิ้งปากกาแล้วมาดูเอ็นฟิวเขียน
อืม
เขาเขียน6ตัวให้
เขียนลงดินเลย
ลงในดิน
แต่อันนี้ลุงก็เขียนใส่กระดาษเอามาให้ดูเนาะ
เขาเขียนเองนะเขาว่าจะเขียนเดี๋ยว
อืม
เพราะว่ายายเขาบ่นว่าจะซื้อเลขอะไรเนาะ เขาได้ยินว่ายายบ่นนะ
อืม
<laughs> เดี๋ยวเอ็นฟิวจะเขียนให้จะ เอาไม้มาเล็กๆก็ เขียนไป
อืม
ดู 3-4 คนน่ะ เด็กเนี่ย
จ้ะ
5 คนกับตา
อืม
สุดท้ายมาตอน4 โมงไปดูยายเขาบอกว่าเอ็นฟิวเขียนให้แล้วไปดูโอ้ยชอบมาก
อันนี้ก็ให้รอดูตัวที่ยังไม่ออกเนาะ 550นะคะ550เด้อนะคะนี่
ใช่ใช่ 550 เบิ้ล
11ออกไปแล้วนี่5มีเยอะมากเลยเนาะ3 ตัวเนี่ย
ครับ 2 ตัว
3ตัวนะคะ อ่ะ
ไม่แน่อาจจะงวดต่อไปนะ
จ้ะรอดูรอติดตามเนาะคุณลุงเนาะเดี๋ยวแอดมินจะติดตามให้เด้อนะคะ
ก็ไม่แน่ ครับ แล้วก็ติดตามแหละเลขอย่างงี้
จ้ะขอบ
ดูแต่272มันยังออกซ้ำเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
มาออก27อีกอ่ะ
ค่ะ
พอเขาจับทางนู้นเนาะโดนเลขไหนมันก็โดนเลขนั่นแหละ
จ้ะ จ้ะขอบคุณคุณลุงมากๆเนาะค่ะเนาะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะเดี๋ยวติดตามนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ